เรียนคุณครูที่เคารพค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4กลุ่มที่ 2 วันนี้จะมาอภิปรายในหัวข้อเรื่อง ข้อดีและข้อเสียของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทย ในเรื่องของหัวใจชายหนุ่มค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะขอฟังความคิดเห็นจากคุณพลอยนะคะ ในฐานะที่คุณนะคะเป็นคนที่ชอบในเรื่องนี้เป็นพิเศษและได้ศึกษามาเป็นอย่างดีค่ะ ขอความคิดเห็นจากคุณพลอยค่ะ
ค่ะสำหรับการแต่งกายในสมัยของหัวใจชายหนุ่มกับในสมัยนี้นะคะ ข้อดีก็คือในสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นการใส่สูทนะคะ ซึ่งก็คือมันจะทำให้แบบบ่งบอกถึงชนชั้นได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ ข้อเสียนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นอากาศร้อนค่ะทุกคนแล้วมันก็จะแบบ <laughs> ร้อน ใช่ค่ะมันร้อนนะคะ แล้วก็มันจะทำให้อ๋อมันมีราคาแพงนะคะมันจะเป็นการเปรียบเทียบชนชั้นแบบชนชั้นต่ำชนชั้นฐานันดรศักดิ์เยอะอย่างนี้ค่ะ ส่วนในสมัยนี้นะคะ การแต่งกายก็คือ ข้อดีก็คือเราสามารถแต่งกายยังไงก็ได้ค่ะ ทุกคนไม่จำกัดการแต่งกายเลยค่ะ ส่วนข้อเสียเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะคะ หรือว่าจะมีก็อาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทุกคนก็สามารถแต่งกายได้ตามใจตัวเองชอบเลยค่ะ
ค่ะจากการที่เราได้ฟังความคิดเห็นจากคุณพลอยกันแล้วนะคะ ค่ะการแต่งกายของคนสมัยก่อนในเรื่องของหัวใจชายหนุ่มนะคะ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสมัยก่อนนั้นจะมีการสวมสูทซึ่งเป็นค่านิยมของคนชาวตะวันตกค่ะส่วนสมัยนี้นะคะก็จะมีการแต่งกายที่เป็นสากลโลกค่ะจะแต่งกายที่แตกต่างกันมากค่ะ เช่นความ ขออภัยค่ะ ค่ะในเรื่องความรักก็เช่นกันนะคะ ค่ะของคนสมัยก่อนและสมัยนี้ก็แตกต่างกันมากค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาฟังความคิดเห็นจากคุณ ฉัตร พรกันบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ในสมัยของหัวใจชายหนุ่มนะคะ จะมีการแต่งงานแบบคลุมถุงชนค่ะ ซึ่งการแต่งงานแบบคลุมถุงชนนะคะ เกิดจากความเห็นชอบจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ได้เกิดจากความเห็นชอบของทั้ง ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเอง ซึ่งการแต่งงานนะคะ จะต้องเกิดจาก การชอบพอกัน ของหนุ่มสาวค่ะ ไม่ใช่แค่เพียงเปลือกนอกนะคะ ขาดการรู้จักและเข้าใจกันอย่าง แท้จริงค่ะ ความรักจะไม่ยั่งยืน และอับปางลงอย่างง่ายดายค่ะ อย่างเช่น ความรักของประพันธ์และอุไรนะคะ ที่รักเร็วใจเร็วค่ะ จะทำให้ความรักนั้นจบลงอย่างง่ายดายค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณฉัตรพรนะคะสำหรับความคิดเห็นนี้นะคะค่ะจากการที่เราได้ฟังความคิดเห็นนี้นะคะก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าคนสมัยก่อนนะคะการแต่งงานหรือจะมีคู่ครองนะคะความรักความ ชอบกันนะคะก็ มักจะมีความคิดเห็นฝ่ายเดียวคือฝ่ายของผู้ปกครองนะคะจากบิดามารดาของทั้งสองฝ่ายซึ่งไม่มีความเห็นชอบจาก คู่รักทั้งสองนะคะแม้ว่าจะรักกันหรือไม่รักกันแต่หากผู้ปกครองนะคะมีความคิดเห็นชอบกันตรงกันนะคะก็จะต้องตกลงยอมใจกันแต่งงานค่ะค่ะ การศึกษาของสมัยก่อนนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเราจะมาดูและจะมาฟังความคิดเห็นจากคุณ รางทิพย์กันค่ะ
ค่ะสำหรับการศึกษาในสมัยนั้นนะคะ ต้องการให้บุตรหลานได้ศึกษาในราชสำนัก เพื่อ ที่จะ ทำให้บุคคลได้มีเกียรติได้มีศักดิ์ศรีและ ได้มีที่นับหน้าถือตานะคะ แต่ปัจจุบันเราสามารถทำอาชีพที่สุจริต และ มีผลดีต่อเรา เราไม่ทำสิ่งที่ไม่สุจริตก็เพียงพอแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นจากคุณปรางทิพย์นะคะ ค่ะจากการที่เราได้ฟังมานี้ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นจากคุณปรางทิพย์นะคะ ค่ะจากการที่เราได้ฟังมานี้นะคะ คนสมัยก่อนนะคะคนที่มีฐานะคนที่มีการศึกษานะคะที่ได้ไปศึกษาที่ทางฝั่งตะวันตกนะคะก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถกลับมาแล้วก็จะมีการงานที่ดีนะคะเพราะว่า ในบ้านเมืองนะคะต้องการคนที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองให้ดีขึ้นคนที่ไปเรียนต่างประเทศคนที่มีการศึกษาก็จะได้รับข้าราชการและได้เงินเดือนดีด้วยค่ะ ค่ะจากการที่เราเห็นในนี้นะคะในเรื่องนี้มันก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะคะที่ประพันธ์นะคะอยากจะทำงานเขาอยากจะมีการเงินการงานที่ดีแต่ว่าการทำงานนั้นจะต้องใช้เส้นสายค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะจะต้องเกี่ยวข้องกับสัจจะและความยุติธรรมอย่างแน่นอนค่ะค่ะต่อไปนะคะเราจะมาฟัง การอภิปรายจากคุณ นภัสสรกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ คนเรานะคะควรใช้ชีวิตในทางยุติธรรมค่ะ เช่นเราไม่ชอบการใช้เส้นสายค่ะ แต่ไม่สามารถหางานด้วยตนเอง จึงต้องยอมใช้หรือใช้เส้นสายที่ปกครองมอบให้ค่ะ แต่ก็ได้ใช้ความสามารถของตนเองในการทำงานแล้วก็มีความก้าวหน้าในงานค่ะ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงและเป็นยศอื่นๆที่สูงขึ้นเพิ่มไปค่ะ
ค่ะจากการที่เราได้ฟังการอภิปรายของทุกท่านแล้วนะคะในวันนี้นะคะดิฉันขอสรุปเลยนะคะว่า ข้อดีและข้อเสียของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทย ในเรื่องของหัวใจชายหนุ่มนะคะ ของสมัยนี้และสมัยก่อนนะคะ มีความแตกต่างกันมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่มีการแต่งกายที่เลียนแบบมาจากชาวตะวันตกนะคะ ในเรื่องนะคะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า ประพันธ์หรือคนที่มีฐานะนะคะ จะมีการสวมสูทใส่หมวก แล้วก็มีการเที่ยวเตร่นะคะ ค่ะและการแต่งงานนะคะของสมัยนี้ กับสมัยก่อนนะคะก็แตกต่างกันค่ะ ซึ่งสมัยนี้การแต่งงานหรือว่าการมีคู่ครองนะคะ การตัดสินใจจะตกอยู่ที่คู่บ่าวสาวค่ะ ซึ่งผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะคะ จะมีหน้าที่แค่แนะนำคอยชี้แจงเกี่ยวกับการตัดสินใจเท่านั้นเองค่ะ แต่สมัยนั้นนะคะ สมัยของหัวใจชายหนุ่มนะคะ เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ประพันธ์กลับมาจาก ต่างประเทศนะคะ พ่อแม่ของประพันธ์นะคะ ก็ได้กล่าวและบอกกับประพันธ์ว่า เขาได้เลือกคู่ครองไว้ให้กับประพันธ์แล้วนะคะ ก็คือแม่กิมเงยค่ะ แต่ประพันธ์ไม่มีความคิดเห็นชอบนะคะ ค่ะและการศึกษาในเรื่องนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า คนที่ไม่มีการศึกษาก็จะมีการทำงานแบบค้าขายหรืออะไรทั่วไป แต่คนที่มีการงานนะคะ เช่นประพันธ์ค่ะ หลังจากที่เรียนจบมีการศึกษานะคะ ก็จะได้รับงานคือรับข้าราชการค่ะ ก็คือการรับข้าราชการนะคะ ก็จะเป็นอาชีพในสมัยก่อนที่ทุกคนก็อยากจะได้ค่ะ แต่สำหรับ ก็จะได้รับอาชีพนี้ก็สำหรับคนที่มีการศึกษาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะมีการเงินที่ดี การงานที่ดีและมั่นคงค่ะ จึงอยากจะมีอาชีพนี้กันค่ะ ส่วนเรื่องสัจจะและความยุติธรรมของในเรื่องนี้นะคะ ค่ะเราก็จะเห็นได้จากที่ประพันธ์เขาอยากจะทำงานนะคะ จากที่พ่อได้พาเขาได้ไปสมัครงาน ซึ่งเขาก็อยากจะทำงานที่มีชนชั้นสูงขึ้น ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็อยากจะมีงานที่ดี มีฐานะที่สูงขึ้น ตำแหน่งที่ดีกว่านี้ เพราะว่าจะมีการงานเงินที่ดีกว่านี้ค่ะ แต่การทำงานนี้จะต้องใช้เส้นสายค่ะ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะทำได้ เขาเลยต้องจำใจที่จะทำงานตามตำแหน่งเกี่ยวกับการศึกษาของเขาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็จะขอจบ การอภิปรายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ